สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแจก mod OBB mod เสียงท่อลั่นกัน แบบเสียงหอบเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย นี่ถ้าใครอยากได้รถคันนี้ต้อง ผู้ติดตามถึง50คนผมแจกครับ นี่ เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวฟังแต่อันที่หนึ่งนะ ก็ไม่ต้องฟังแต่ละเราไปขับรถกันเลย ไป ก็จะประมาณนี้ มันจะลั่นๆเลยนะทุกคน ลั่นๆ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะถึงจะรู้ว่ารหัสอะไร ติ่งละ โอ้โหต้องดูคลิปนี้ให้จบถึงจะรู้ว่ารหัสอะไร แรงมากค่ะเนี่ย เสียงท่อลั่นๆเลยว่ะทุกคน แบบเสียงแบบหอบเลยอะ เสียงแบบกล่องหอบอะเหมือนกล่องแบบไอ้นี่อะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะถึงจะรู้ว่ารหัสอะไร ผมจะพูดเอานะ ผมไม่แปะไว้หรอกเดี๋ยวทุกคนเลื่อนหาได้ แรงๆเลยนะทุกคนชิวๆอ่ะ เราก็เบรกไม่อยู่ด้วยอ่ะ เราก็รถมั่งแรงอ้าวโหแล้วเราขับผิดเลนเนี่ยทุกคน ไม่ไหวนะแบบเนี้ย เราก็ต้องไปแรงๆละกัน แรงๆเลยครับแรงๆครับ นี่เราก็ โทรศัพท์ก็จะค้างๆนิดนึงนะทุกคน แล้วเราก็เบรกไม่อยู่แล้วด้วยครับ ไม่ไหวเลย ถ้าอยากให้ผมมาแจกรถมาแจกอะไรอีกหลายๆอย่าง ผมก็ จะมาแจกนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกดติดตามให้ผม ผมก็แจกครับ โอ้ my god โอ้ my god แต่ผมขอจอดถ่ายรูปก่อนละกัน ขอจอดถ่ายรูปหน่อยนะทุกคน รีบๆไปกันเลยครับเนี่ย ไปกันสิครับไปสิครับ ผมจะถ่ายรูปครับผมจะถ่ายรูปครับผมไม่เต้นครับ ถ่ายรูปครับ จะถ่ายรูปครับ เทคนิคถ่ายรูปผมง่ายๆครับสวยๆ แค่นี้ จบครับ แล้วก็ ไปขับรถกันต่อเลยครับ ซิ่งซิ่ง ชิวๆครับ เราก็ซิ่ง ซิ่งไปเลยนะครับซิ่งซิ่งเลย ยาวๆยาวๆ แรงจริง โคตรแรงอ่ะทุกคน ขันท่อก็ลั่นๆเลยอ่ะทุกคน ดูพ่วงเลยสั่นเลยทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันแรงจริงอ่ะ โอ้แม่ก็นี่มันรถพ่วงของจริงไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหวิ่งไป210แล้ว my god my god มันแรงจริงอะทุกคน มันแรงของจริงว่ะ ของจริงอะของจริงอะ เอาของจริงอะของจริงอะทำไมรถช้าจังอะของจริง โอ้เราไปกดโดนอะไรเนี่ยโอ้โห วิ่งยาวๆของจริงครับของจริง วิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆครับโอ้ของจริงครับ รถก็ทำไมโดดอย่างนี้อะครับ โอ้โหของจริงอะของจริงอะแรงขนาดนี้ของจริง โอ้โหนั้นเราผมขอเบาก่อนละกัน อ๋อดิฟด้วยเป็นไง รถมันแรงก็แบบนี้แหละทุกคนมันก็จะประมาณนี้แหละถ้ารถมันเร็ว โอ้โห โอ้โห ติดอย่างนี้เนี่ยเลยครับ โอ้โหเป็นไงติดแงกครับ ติดแงกครับเป็นไงครับ เป็นไงครับติดแงกครับ ติดแงกแงกเลยจ้า ไม่ไหวเลย ดูเป็นไงติดแงกครับ ติดแงกแงก อ่ะแล้วผมจะบอกรหัสแล้วนะ ขอให้ฟังกันดีๆนะครับ รหัส759 7เอ้ยเดี๋ยวผมบอกใหม่แป๊บนึงนะลิ้นมันไอ้นี่นะ759243710นี่นะรหัส โอเคนะ ทำไมนี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ฉันไม่เข้าใจเธอทำเพื่ออะไร